นี่คือโหมดวิดีโอ
อ่านั่นในป่าเลย
นี่คือรถของช่างหมีนะครับ
แต่นี่นู่นู่คือหน้าตา
วัตถุไปไว้ครับ
นี่คือหน้าตาช่างหมีนะครับ
โอ้
มี เอ เอฟ สามครับ
เนี่ย คือรถคันนี้นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย Direct นะครับ แต่ไปทำเป็นเครื่อง สามพัน มาแล้วครับผม
ใช่ในสามพันครับ
นะฮะ ดูกันชัดๆครับ นี่คือไส้ใน สามพัน นะฮะ
โอ้
โบทีดีศูนย์สี่
นี่โบนะครับ ที ดี ศูนย์สี่ ชี้ที่โบที่ลูกพี่
เนี่ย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 
ครับผมนี่นะ ผมจะซูมเข้าไป
นี่คือทีดีศูนย์สี่ครับ
โอ้
ตัวนี้
โบ ที ดี ศูนย์สี่นะฮะ
อินเตอร์เลยอินเตอร์
นี่ดูอินเตอร์ได้ก่อนนะครับ
โอ้ทอดเชื้อกันตัว
ตาเพชรนะอินเตอร์ เรามาดูกันชัดๆ
จะทำการเบิร์นยางนะครับ
จะทำการเบิร์นยางโจ
ไปขึ้นตายตรงนู้นครับ ไปก่อนนะครับ
นะครับ
เพื่อดูประสิทธิภาพความแรง
นะฮะนี่ช่างหมีจะเบิร์นยางโจนะฮะ
มาเห็นเต็มกัน ดูมาเห็นเต็มกันเลย
มันต้องกระโดดนะฮะเดี๋ยว ผมกลัวตายเหมือนกันนะครับ อันนี้ช่างกล้อง นะฮะโอเคฮะเดี๋ยวช่างกล้องไปไกลๆหน่อยจะเบิร์นยาง
ตรงนี้ตรงนี้
ผมว่ามันมักควันยางแน่นอน
โอ้ย
นะฮะ นะฮะควันขึ้นลำโหขโมงเนี่ย
เอ๊ะว่าไม่
โอ้ โอ้
ได้เบิร์นยาง
โอ้นี่ก็คือ
ได้แล้วได้
โอเคครับผ่านนะ
ผ่านผ่าน
นี่คือความเร่ง
นะครับนี่ช่างหมีบริบายนะฮะ
ได้แล้ว
ได้เนี่ย
นะครับ ถ่ายโดยช่างกล้องตาป๋องขี้ปี้นะฮะ <laughs> โอเคครับ
โอเคครับจบจบ